ได้ได้พูดอะไรกับพวกเราเรียนเชิญครับ
ค่ะก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณนะคะท่านอดีตผู้ว่าการภาคสมชายนะคะที่ยังไม่ลืมศูนย์เด็กเล็กวัดป่าคลองกุ้งนะคะแล้วก็ท่านนายกแอลนะคะขออนุญาตเรียกชื่อเล่นนะคะท่านนายกแอลที่ประสานกับศูนย์เด็กเล็กวัดป่าคลองกุ้งมาโดยตลอดนะคะก็ต้องบอกว่าศูนย์เด็กเล็กวัดป่าคลองกุ้งเนี่ยได้ ตัวตัวของครูกบเองเนี่ยได้ไปอบรมเหมือนพี่ๆเพื่อนๆที่นั่งอยู่ที่นี้นะคะแต่ต้องบอกว่าตอนนั้นโชคดีได้ไปที่ขอนแก่นนะคะมันก็จะเป็นบรรยากาศที่แบบโหดีมากเลยค่ะอยู่ในทุ่งนาเขาจับเราอยู่ในทุ่งนาไปไหนไม่ได้ <laughs> นะคะเข้าไปก็ทุ่งนาล้วนๆนะคะแต่ว่าต้องบอกว่าคือพื้นฐานเนี่ยเป็นคนที่รักหนังสืออยู่แล้วรักนิทานรักรักการอ่านหนังสืออยู่แล้วแล้วก็ ขออนุญาตเล่าประสบการณ์ตรงเหมือนท่านอดีตผู้ว่าการภาคที่เอาหลานมามาคุยนะคะทีนี้ขออนุญาตเอาลูกสาวมาคุยบ้างมีลูกสาวนะคะตอนที่เข้าโครงการห้องห้องสมุดเนี่ยลูกสาวยังเรียนอยู่ที่ศูนย์เด็กเล็กวัดป่าคลองกุ้งเหมือนกันประมาณ ห้าขวบตอนนั้นเขาประมาณประมาณสี่ห้าขวบนี่แหละค่ะแล้วทีนี้เอาเริ่มตั้งแต่ทีแรกเลยตั้งแต่ตัวเองเริ่มมีลูกเริ่มท้องเนี่ยก็คือเราเป็นครูปฐมวัยใช่ไหมคะเราก็จะรู้เรื่องของประโยชน์ของหนังสือของนิทานของอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้กับลูกเราเลยเราก็เริ่มอ่านหนังสือร้องเพลงให้ลูกฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ว เขาเขาเขาก็ได้จริงๆเขาก็ชอบที่จะให้เราอะเล่านิทานให้เขาฟังแล้วบังเอิญเหมือนเหมือนเราโชคดีมากๆพอมีโครงการนี้เข้ามาเราแบบไม่ต้องไปลงทุนซื้อหนังสือมาให้ลูกอ่านเลยอะค่ะเราเอาหนังสือจากโครงการนี้แหละเอามาใช้กับลูกเราด้วยใช้กับเด็กๆในโรงเรียนด้วยน้องจะเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือพอพอว่างปุ๊บเขาก็จะเข้าห้องสมุดที่ศูนย์ละนะคะแล้วยิ่งหนังสือแบบโหหนังสือดีๆอะค่ะต้องบอกว่าหนังสือดีๆเพราะว่าศูนย์ต้องเข้าใจคำว่าศูนย์เด็กเล็กนะคะศูนย์เด็กเล็กเนี่ยไม่ได้มีงบประมาณไม่ได้มีเงินมากพอที่จะซื้อหนังสือดีๆอย่างเงี้ยเล่มเป็นร้อยสองร้อยแบบเนี้ยนะคะให้เด็กอ่านส่วนมากก็จะเป็นหนังสือบางๆนะคะเด็กจับไม่กี่ทีก็ขาดแล้วใช่ไหมคะค่ะเพราะฉะนั้นพอเจอหนังสืออย่างเงี้ยเราบอกโอ้โหแบบเป็นความโชคดีของศูนย์เด็กเล็กพอเขาเข้ามาตรวจสอบมาอะไรเราแบบดูแบบให้ให้คำตอบให้เต็มที่เลยเพื่อที่จะอยากจะได้จริงๆแล้วพอได้มาเด็กก็แบบตื่นเต้นคุณครูก็ตื่นเต้นนะคะได้มีเพราะว่าเด็กเล็กกับการเล่านิทานเนี่ยเป็นของคู่กันคุณครูก็ต้องการนิทานที่จะไปเล่าให้เด็กๆฟังนะคะเพราะฉะนั้นคนที่ได้มาอบรมในโครงการนี้ต้องบอกว่า โชคดีต้องบอกมีบุญนะคะมีบุญเป็นอย่างมากนะคะแล้วก็ได้ใช้ประโยชน์กับเขาจริงๆค่ะเราต้องขออภัยด้วยพอดีป่วยเป็นไข้นะคะก็จะเสียงขาดขาดหายหายไปบ้าง แล้วก็พูดถึงน้อง น้องเนี่ย เขาเราก็อ่านอ่านนิทานให้เขาฟังพอทีนี้ด้วยด้วยที่ว่าเขาเขามีอุปกรณ์พร้อมไงคะเขาเขาก็จะเข้าไปเปิดดูนิทานเนี่ยเปิดเรื่องนู้นเรื่องนี้ของเขาตามเรื่องตามราวดูภาพดูอะไรอะค่ะเสร็จตอนนี้น้องอยู่ปสองเมื่อปีที่แล้วก็มีโอกาสได้ได้มาบรรยายอย่างนี้เหมือนกันเชื่อไหมคะว่าน้องอ่านหนังสือคล่องมาก เป็นผลเป็นผลจากนิทานเนี่ยจริงๆอะทีแรกเราก็ไม่คิดว่าจะเป็นไปได้แล้วก็แค่ดูรูปดูอะไรแล้วก็คุณแม่เล่าให้ฟังด้วยแต่ปรากฏว่าตอนนี้น้องหยิบหนังสือเล่มไหนอ่านได้หมดอะค่ะอ่านหนังสือคล่องมากแล้วปัจจุบัน ไปเรียนย้ายไปเรียนที่โรงเรียนอื่นก็ยังมาใช้ห้องสมุดที่ศูนย์เพราะว่าห้องสมุดที่ศูนย์ก็เปิดให้ให้สำหรับผู้ปกครองให้ศิษย์เก่าให้เด็กที่ที่สนใจอะค่ะได้ใช้บริการแล้วน้องก็ยังทุกวันนี้ก็ยังติดหนังสือเนี่ยกลับบ้าน อ่านซ้ำไปซ้ำมาอะไรของเขาแต่เขาก็ชอบมากแล้วก็ไปให้เราเล่าให้ฟังบ้างเขาอ่านเองบ้างนะคะอันนี้ก็คือคืออยากจะเล่าให้ฟังก็คือลูกของตัวเองเองเลยที่ได้ทีนี้มาดูของที่ศูนย์เด็กเล็กนะคะว่าศูนย์เด็กเล็กเนี่ยเมื่อได้โครงการห้องสมุดแล้วศูนย์เด็กเล็กไปทำอะไรกันบ้างนะคะก็คือจะมีโครงการอ่านหนังสือให้ลูกฟังนะคะ ส่งเสริมให้เด็กมีความคิดสร้างสรรค์สามารถถ่ายทอดเนื้อหาและเรื่องราวที่รับฟังได้นะคะเพราะว่าเด็กเล็กยังอ่านหนังสือไม่ได้แต่เมื่อเขาฟังเราแล้วเนี่ยเขาสามารถจับใจความพูดต่อเล่าต่อและสามารถทำได้อย่างในหนังสือในนิทานนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือสร้างความมั่นใจแสดงออกให้กับเขานะคะ ทีนี้กิจกรรมในโครงการของเราเนี่ยเราก็จะเน้นเรื่องการอ่านหนังสือให้ลูกฟังนะคะ คำว่าอ่านหนังสือให้ลูกฟังในที่นี้ไม่ได้หมายถึงคุณแม่ผู้ปกครองอย่างเดียวแต่เราหมายถึงคุณครูนะคะคุณครูก็เป็นเหมือนแม่ของเด็กๆนะคะพี่ๆเพื่อนๆนะคะก็สามารถที่จะมาเล่านิทานให้น้องๆฟังได้นะคะแล้วก็มีการให้เอานิทานเนี่ยยืมกลับบ้านนะคะให้ให้คุณพ่อคุณแม่ได้มีเวลา ไปเล่านิทานให้ลูกฟังที่บ้านด้วย ค่ะประโยชน์ของโครงการนี้นะคะก็คือก็จะส่งเสริมกิจกรรมที่ทำร่วมกันนะคะสร้างความใกล้ชิดผูกพันแล้วก็ส่งเสริมพัฒนาการทางภาษาของเด็กส่งเสริมให้เด็กเนี่ยรักการอ่านนะคะเด็กได้รับการส่งเสริมจินตนาการในเรื่องที่เด็กฟังแล้วเกิดความสนุกสนานแล้วก็มีอารมณ์ร่าเริงแจ่มใสนะคะทีนี้อันนี้คือสภาพจริงของศูนย์เด็กเล็กวัดปากคลองกุ้งนะคะเรา มี อาคารหนึ่งอาคารที่ชั้นล่างเนี่ยเราเปิดเป็นห้องสมุดนะคะแล้วก็ไม่ได้เป็นห้องสมุดอย่างเดียวก็คือถ้าเวลาที่มีคนมาดูงานที่ศูนย์จะมีคณะศึกษาดูงานบ่อยก็จะเป็นสถานที่ต้อนรับเป็นห้องประชุมแต่เมื่อไม่ไม่คณะศึกษาดูงานกลับหรือว่าไม่มีแล้วเราก็เป็นห้องสมุดนะคะเดี๋ยวเข้าไปดูภายในกัน ค่ะอันนี้ก็เป็นอันอันนี้อันนี้จะเป็นห้องเรียนนะคะคุณครูสามารถที่จะยืมนิทานออกมาให้เด็กๆได้ได้อ่านได้ใช้จริงที่ที่ตามห้องเรียนต่างๆนะคะ ค่ะอันนี้ก็จะมีพี่ๆนะคะพี่ๆที่ตอนเย็นๆหรือว่าเวลาว่างๆเขาเขาก็จะมาเล่านิทานให้น้องฟังนะคะ ค่ะอันนี้จะเป็นสภาพภายในห้องห้องประชุมห้องสมุดเรานะคะก็จะมีชั้นหนังสือแบบนี้ที่ทางโรตารี่มอบให้เรานะคะมีชั้นหนังสือแล้วก็มีหนังสือของที่ศูนย์เด็กเล็กเนี่ยได้ชั้นหนังสือไปสามชั้นหนังสือประมาณสี่ร้อยกว่าเล่มนะคะ ค่ะอันนี้ว่างๆแล้วก็จะมีเด็กนะคะก็คุณครูก็จะมาเล่านิทานให้ให้เด็กฟังให้เด็กดูภาพให้เด็กเล่านะคะ ปีนี้ไม่ได้เอาน้องเล็กมาปีที่แล้วจะมีน้องเล็กน้องเล็กๆน้องสองขวบครึ่งก็สามารถที่จะเล่านิทานได้แล้วนะคะ ค่ะนอกจากนั้นก็จะมีค่ะพี่นะคะ พี่ๆที่ที่ที่โรงเรียนอนุบาลสามนะคะก็สามารถที่จะเล่านิทานให้ให้เพื่อนๆฟังนะคะแล้วก็เราก็จะนำไปใช้อย่างเงี้ยค่ะที่ก็จะมีคุณครูหมุนเวียนผลัดเปลี่ยนกันนะคะมาเล่านิทานให้เด็กๆฟังนะคะ ค่ะ ที่โรงเรียนจะมีทั้งหมดยี่สิบห้องเรียนนะคะมีเด็กเจ็ดร้อยกว่าคนนะคะก็ยืมหนังสือไปใช้ที่ห้องบ้างแล้วก็เอาหนังสือแล้วก็มาใช้ที่ห้องสมุดบ้างบางทีเราก็ปล่อยให้เด็กๆเขาได้ดูกันเองบ้างเพื่อจะได้เกิดจินตนาการนะคะเขาก็จะเล่ากันเองคุยกันเองนะคะ ค่ะ เด็กก็ก็จะสนุกสนานเราจะสอนวิธีใช้หนังสือให้เขานะคะจะเห็นว่าเอ๊ะทำไมบางคนก็บอกว่าแล้วเด็กจะทำหนังสือขาดไหมอะไรไหมเราบอกว่าหนังสือถ้ามันยังใหม่กิ๊บอยู่อย่างนั้นน่ะแสดงว่ามันคงจะเอาไปก็ไม่เกิดประโยชน์บางทีเราก็ต้องยอมที่จะให้มันชำรุดบ้างอะไรบ้างแต่เราก็จะสอนเขาให้เขาได้ใช้ให้เขาได้ได้สัมผัสจริงนะคะไม่ใช่เป็นสิ่งที่แตะต้องไม่ได้มันแพงอย่างนี้ไม่ใช่นะคะก็ต้องให้เขาได้ใช้แล้วก็อ่าก็จะมีผู้ปกครองนะคะวิธียามว่างเราก็จัดนะคะกิจกรรมให้ผู้ปกครองมาเล่านิทานให้เด็กๆฟังที่โรงเรียนนะคะ ก็ในส่วนของภาพที่ให้เห็นนะคะก็คงจะนำเสนอแต่เพียงเท่านี้แล้วก็วันนี้มีตัวอย่างน้องๆนะคะที่อาสาจะมาเล่านิทานให้พี่ๆนะคะป้าๆฟังนะคะเป็นน้องอนุบาลสามนะคะ ค่ะ ซึ่งเขาตกลงกันเรียบร้อยแล้วว่าใครจะเล่าก่อนเล่าหลังนะคะนั่งเถียงกันอยู่พักหนึ่ง <laughs> นั่งเถียงกันอยู่พักหนึ่งแย่งกันออกมาก่อนนะคะ เด็กๆมาตรงคุณครูเลยค่ะ ใครคนที่หนึ่งคะ อ่ะ หนูจัดการเองเลยนะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจารุลินกะพงค่ะ ชื่อ เล่นชื่อน้องออมสินค่ะ หนูจะมาเล่านิทานเรื่องไม่นะหนูทำเอง วันหนึ่งมีมิมิกับคุณแม่ แม่ถามว่ามิมิแม่ใส่เสื้อให้ไหม ไม่ค่ะ หนูจะใส่เอง และ มิมิยังใส่ไม่ได้จนสักพักหนึ่งมิมิก็ใส่ได้แล้ว มิมิแม่รินนมให้ไหม ไม่ค่ะ หนูจะรินเอง มิมิรินจนหกคุณแม่เลยต้องเช็ดให้ มิมิแม่ขับรถไปส่งที่สนามเด็กเล่นไหม ไม่ค่ะ หนูจะเดินไปเอง มิมิวิ่งจนเร็วจนคุณแม่ตามไม่ทัน มิมิแม่ขับ แม่อุ้มขึ้นหนูขึ้นบันไดไหม ไม่ค่ะ หนูจะเดินขึ้นไปเอง มิมิสไลด์ลื่นมาอย่างแรงจนมิมิหกล้ม โอ๊ยเจ็บจัง และมิมิก็ร้องไห้ แม่ถามว่า มิมิ แม่ เดินไปก่อนหนูไหม ไม่ค่ะ หนูจะเดินไปก่อนแม่เอง
ก็จะเห็นว่าเด็กๆนะคะไม่ได้ถูกบังคับให้มานะคะเขาจะมาเขาเขาก็จะมีความสุขของเขาที่เขาได้เล่านิทานให้ให้คนอื่นฟังนะคะแล้วก็สังเกตจากนิทานก็จะบอกว่ามันก็มีขาดมีชำรุดบ้างนะคะทางเอ่อเจ้าของโครงการก็อย่าว่าศูนย์เด็กเล็กนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อสุดารัตน์ ชื่อเล่นชื่อมดตะนอย เรื่องปีกของหนู วันหนึ่งลูกค้างคาวเห็น เห็น วันหนึ่งลูกหนูเห็นลูกค้างคาวบินผ่านหน้าต่างมา โดยเฉพาะท่าตีลังกานั่น แล้วลูกหนูก็ติแจงปีกเอง แล้วก็กระโดดลงไป แล้วลูกหนูก็ร้องโอ๊ยตกลงมา แม่หนูบอกหนูบินไม่ได้หรอกลูก แล้วพ่อลูกหนูก็ยังอยากบินได้อยู่ พ่อหนูจึงหากระดาษแข็งมาทำเป็นจรวดให้ แล้วพอทั้งสองทำแล้ว พอพ่อหนูทำจรวดเสร็จ พ่อทั้งสองก็ขึ้นเครื่องบิน แล้วก็บินออกไปทางหน้าต่าง แล้วก็ร้องโอ๊ยหล่นลงมาที่พื้น พ่อก็หัวเข่าถลอก แม่เลยหายามาทาให้แล้วลูกก็หัวโน แล้วพอทั้งสองหายดี ก็หากระดาษแผ่นใหญ่ๆ มาวาดเขียนเป็นเครื่องบิน แล้วทั้งสองก็ประกอบเครื่องบินทั้งวันทั้งคืน แล้วแม่ก็หาเศษผ้าเศษเล็กๆมาเย็บต่อกันทั้งวันทั้งคืนเช่นกัน แล้วพอทั้งสองทำออกมาเสร็จแล้วอย่างสมบูรณ์แบบ ก่อนที่ทั้งสองจะขึ้นบิน แม่บอกเดี๋ยวจ้า แล้วทั้งสองก็ออกบิน แล้วลูกหนูก็ร้องไชโยหนูบินได้แล้ว แล้วก็ถูกลมพัดจนเครื่องบินพลิกคว่ำ แล้วลูกหนูก็กระเด็นออกจากออกจากเครื่องบิน แล้วก็เป็นตีลังกาเหมือนถ้าลูกค้างคาวไม่มีพิษเลย แล้วก่อนที่ทั้งสองจะตก เครื่องชูชีพของแม่ก็กางออกมา และทั้งสองก็ลงสู่พื้นอย่างปลอดภัย ลูกหนูบอกว่าถึงจะบินไม่ได้ก็เถอะ แต่ลูกหนูก็มีครอบครัวที่อบอุ่น
ค่ะ คนต่อไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกมลวรรณ ขันติธรรมกุล ชื่อเล่นชื่อน้องพลอยค่ะ จะมา หนูจะมาเล่านิทานเรื่องกระดุกกระดิกกระด๊อกกระแด๊กค่ะ วันหนึ่ง ยายเช้าตัวอ้วนใหญ่ เวลายายเช้าหาว ยายเช้าจะหาวปากกว้าง เวลาหัวเราะก็หัวเราะปากกว้าง วันหนึ่ง ขณะที่ยายเช้านั่งอยู่นอกชานบ้าน แล้วยายเช้าก็อ้าปากหาว ตั๊กแตนตัวหนึ่งบินเข้าไปในปากของยายเช้า และยายเช้าก็รีบหุบปากพร้อมกับกลืนตั๊กแตนลงไปในท้อง และตั๊กแตนตัวนั้นก็ไม่ตาย มันยังดิ้นกระดุกกระดิกกระด๊อกกระแด๊กอยู่ในท้องของยายเช้า วันยายเช้า เพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านบอกว่าให้ยายเช้ากลืนนกลงไป ยายเช้าเดินไปจับนกที่ต้นไม้ และยายเช้าก็กลืนลงไป แล้วนกก็ไม่จิกตั๊กแตน ตั๊กแตนก็ไม่ตาย มันยังดิ้นกระดุกกระดิกกระดอกกระแดกอยู่ในท้องของยายเช้า ยายเช้าไปถามเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านบอกว่าให้ยายเช้ากลืนแมวลงไป และยายเช้าเดินขึ้นบ้านไปจับแมวมาตัวหนึ่ง และยายเช้าก็กลืนลงไป และแมวก็ไม่กัดนก นกก็ไม่จิกตั๊กแตน ตั๊กแตนก็ไม่ตาย มันยังดิ้นกระดุกกระดิกกระดอกกระแดกอยู่ในท้องของยายเช้า ยายเช้าไปถามเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านบอกว่าให้ยายเช้ากลืนหมาลงไป ยายเช้าเดินไปจับหมาหมาที่ใต้ถุนบ้าน และยายเช้าก็กลืนลงไป และหมาก็ไม่กัดแมว แมวก็ไม่กัดนก นกก็ไม่จิกตั๊กแตน ตั๊กแตนก็ไม่ตาย มันยังดิ้นกระดุกกระดิกกระดอกกระแดกอยู่ในท้องของยายเช้า ยายเช้าไปถามเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านบอกว่าให้ยายเช้ากลืนเสือลงไป แล้วยายเช้าก็ไปจับเสือในป่า และยายเช้าก็กลืนลงไป แล้วเสือก็ไม่กัดหมา หมาก็ไม่กัดแมว แมวก็ไม่กัดนก นกก็ไม่จิกตั๊กแตน ตั๊กแตนก็ไม่ตาย มันยังดิ้นกระดุกกระดิกกระดอกกระแดกอยู่ในท้องของยายเช้า เช้าไปถามเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านบอกว่าให้ยายเช้ากลืนช้างลงไป ยายเช้าเดินไปจับช้างที่ป่า แล้วยายเช้าก็กลืนลงไป และช้างก็ไม่กัดเสือ เสือก็ไม่กัดหมา หมาก็ไม่กัดแมว แมวก็ไม่กัดนก นกก็ไม่จิกตั๊กแตน ตั๊กแตนก็ไม่ตาย จนยายเช้าสะอึก เพื่อนบ้านบอกว่าให้ยายเช้ากินน้ำลงไป แก้วที่หนึ่ง แก้วที่สอง แก้วที่สาม แก้วที่สี่ แก้วที่ห้า แก้วที่หก แก้วที่เจ็ด แก้วที่แปด แก้วที่เก้า แก้วที่สิบ จนน้ำท่วมท้องของยายเช้า สัตว์ที่อยู่ในท้องของยายเช้าก็ออกมา จนจากนั้นมายายเช้าหาวก็ปิดปาก หัวเราะก็ปิดปาก เพราะยายเช้ากลัวตั๊กแตนเข้าไปดิ้นกระดุกกระดิกกระดอกกระแดกอยู่ในท้องของยายเช้า
กระดุกกระดิกก็สมแล้วนะคะค่ะอีกเรื่องหนึ่งนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงหทัยชนกหนูเป็ด ชื่อเล่นชื่อแพน้องแพรวาค่ะ จะมาเล่านิทานเรื่อง ลิงเฝ้าสวนค่ะ นานแสนนานมาแล้ว มีพระราชาพระองค์หนึ่งทรงชื่นชอบดอกไม้มาก เขาดีใจที่ต้นไม้และดอกไม้ของพระราชามีต้นไม้และดอกไม้นานาชนิด นายมามีหน้าที่ดูแลสวนของพระราชา เขาดูแลต้นไม้และดอกไม้ของพระราชา เขารดน้ำต้นไม้ให้ทุกเช้าทุกเย็น แล้ววันหนึ่งพระราชาจัดงานรื่นเริงประจำปี คะ นายมาอยากไปร่วมงานกับเขาด้วย แต่ติดหน้าที่ต้องรดน้ำต้นไม้ ถ้าเกิดขาดน้ำในวันเดียว ต้นไม้จะเหี่ยวเฉาตาย แต่นายมามองหาคนช่วยแต่ไม่เห็นใคร เห็นแต่ฝูงลิงที่อยู่ในสวนแห่งนี้มานาน นายมาเลยตัดสินใจ ให้ ให้ ให้ฝูงลิงขอฝูงลิงให้ช่วยรดน้ำต้นไม้ให้ ฝูงลิงดีใจที่นายมามอบหมายหน้าที่สำคัญให้ แต่ฝูงลิงแต่ละปาก ก่อนนายมาจากไป นายมาบอกว่าน้ำในบ่อนี้เหลือน้อย ให้ใช้น้ำกันระมัดระวังและต้องรดน้ำให้ครบทุกต้น และต้องใช้น้ำน้อยที่สุด ตอนที่นายมาจากไป จ่าฝูงลิงก็ออกไปเรียกประชุมว่าจะทำอย่างไรดี ให้รดน้ำต้นไม้ให้ครบทุกต้นและใช้น้ำน้อยที่สุด จ่าฝูงลิงก็คิดขึ้นได้ให้ก่อนรดต้นไม้ให้ถดรากขึ้นมาดูก่อน ต้นไหนรากสั้นก็รดน้ำน้อย ถ้าเกิดต้นไหนรากยาวก็รดน้ำเพิ่มขึ้นหน่อย ฝูงลิงแต่ละตัวทำกันอย่างในภาคภูมิใจ นายมาตื่นวันรุ่งขึ้นมาที่สวนของพระราชา พบว่าต้นไม้ในสวนของพระราชาเหี่ยวเฉาลง นายมาถามฝูงลิงว่าทำไมต้นไม้มันเป็นแบบนี้ ฝูงจ่าฝูงลิงก็เล่าอย่างภาคภูมิใจ นายมาฟังแล้วเอาแต่เสียใจที่ เลอะที่ตัวเองทิ้งหน้าที่ไป ตั้งแต่นั้นมานายมาก็ไม่ ไม่ ไม่รู้ไม่หวังให้ใครดูแลต้นไม้ของพระราชาอีกต่อไป
ค่ะ ก็ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะที่ที่น้องเขาสมัครใจที่จะมาเล่านิทานให้ให้ฟังนะคะ ซึ่งที่ศูนย์เด็กเล็กก็ยังมีอีกหลายหลายคนนะคะที่สามารถเล่าแบบเนี้ยนะคะได้ก็ต้องบอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทางศูนย์เด็กเล็กวัดป่าคลองกุ้งหรือแม้กระทั่งโรงเรียนหรือศูนย์เด็กเล็กอื่นๆนะคะที่มีโอกาสนะคะที่ได้ได้ ต้องบอกว่าที่มีโอกาสที่ได้รับสิ่งดีๆแบบนี้นะคะต้องขออนุญาตศูนย์เด็กเล็กวัดป่าคลองกุ้งเนี่ยต้องขออนุญาตเป็นตัวแทนนะคะที่จะขอบคุณนะคะทางโรตารี่สากลเป็นอย่างมากนะคะที่ที่ได้จัดโครงการดีๆแบบนี้นะคะที่บางทีเนี่ย ผู้ใหญ่หลายๆหลายๆท่านหลายๆฝ่ายเนี่ยคิดไม่ถึงนะคะว่านิทานเนี่ยจะมีความสำคัญกับ กับกับเด็กๆหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีคิดว่าทำไปก็คงไม่ได้ประโยชน์ไม่มีใครเห็นอะไรนะคะแต่ต้องบอกว่าถ้าลงไปสัมผัสกับโรงเรียนหรือศูนย์เด็กเล็กจริงๆเนี่ยจะรู้ว่านิทานเนี่ยคือสิ่งที่ประเสริฐสำหรับคุณครูสำหรับเด็กๆแล้วนะคะเพราะว่าเด็กปฐมวัยนะคะ ถ้าเราวันๆหนึ่งจะสอนแต่สอนแต่เขียนสอนแต่อ่านอะไรคือสอนเขียนหนังสือสอนอะไรอย่างเงี้ยก็คงจะจะช่วยอะไรไม่ได้มากแต่อย่างนี้นอกจากเขาจะได้ทั้งความบันเทิงแล้วเขาก็ยังได้เนื้อหาสาระได้ประโยชน์นะคะแล้วก็จะช่วยให้เด็กที่โตขึ้นเนี่ยเป็นเด็กที่รักการอ่านมากขึ้นค่ะก็ในนามของศูนย์เด็กเล็กวัดป่าคลองกุ้งนะคะในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านทุกฝ่ายนะคะที่ให้เกียรติให้ศูนย์เด็กเล็กได้ได้มานำเสนอนะคะค่ะขอบคุณค่ะ